ว้าว เป็นไงกันบ้างคะ พูดคุยกันเป็นไงบ้างเอ่ย สนิทกันยัง สนิทกันยัง นานพอสมควรเลย แต่ตอนนี้เราจะมาสนิทกับเขามากขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาพูดคุยกับเขาถามคำถามนะจากแฟนๆ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ เป็นคำถามที่เราคัดมาแล้วเนาะนะคะ
ค่ะ 이제 인터뷰 할게요.
อ่ะตอนตอนนี้ขอเคลียร์พื้นที่นิดนึง เราจะได้ถ่ายรูปกันแบบชัดๆเนาะว่าแบบเป็นยังไง ชอบคนไหนอ่ะถามคนแรกเลยแล้วกันอ่ะชอบคนไหนอ่ะ
ชอบทุกคนค่ะ ใช่ค่ะ 안녕 จำจำจำไม่ได้แล้วค่ะเขิน 여러분 안녕
แม่
รักนะคะ
어, 어.
ขอเสียงหน่อยค่ะ
อ่ะขอเสียง
저 어제 했어요.
맞 아요.
I, I said I said yesterday. Yeah, yesterday.
잘했어 요.
โอเค
ขอเสียง
Good.
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราถามคำถามเลยนะคะว่าคำถามแรกเลยนะคะว่าเมื่อวานนี้เป็นโชว์ครั้งแรกนะคะของ Billlie แล้วก็มาไทยด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะ
어제 태국에서 처음으로 공연했잖아요.
네.
그 소감이 어땠어요?
네.
소감.
아, 일단 너무 기뻤고 그리고 저희가 태국 팬분들 너무 보고 싶어 했는데 볼 수 있어서도 너무 좋았고 이렇게 큰 무대에서 우리 빌리브들 만나는 게 일단 너무 영광이었습니다. 감사합니다.
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ได้มาแสดงนะคะบนเวทีของเมืองไทยค่ะ จริงๆน้องอ่ะอยากเจอแฟนคลับชาวไทยอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ได้มาเจอในครั้งนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากค่ะที่ได้ขึ้นเวทีใหญ่ของเมื่อวานค่ะ
แล้วก็พอได้เจอกับแฟนๆชาวไทยนะคะ Believe แล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็รู้สึกยังไงอยากจะพูดอะไรกับเขาไหม
태국 팬분들이 만났으니까 그 기분이 어때요?
어, 일단 저희가 태국에 진- 정말 오고 싶어 했는데 이번에 와서 너무 좋았고 또 이렇게 무대도 하고 팬사도 하는 기회가 생겨서 이렇게 태국 팬분들 한 명씩 이렇게 직접 얘기할 수 있어서 너무너무 행복한 시간이었습니다. 감사합니다.
ค่ะตัวบิลลี่เอง Billlie เองค่ะก็อยากมาเมืองไทยอยู่แล้วค่ะแล้วก็ได้มาเจอแฟนๆนะคะได้มาจัด fansign อย่างนี้ด้วยแล้วก็ได้คุยกันทีละคนทีละคนแบบนี้ก็คือรู้สึกดีมากๆค่ะดีใจมากๆเลย
แล้วก็เรามาพูดถึงความอยากเที่ยวกันบ้างดีกว่าค่ะ มาประเทศไทยครั้งนี้นะคะ อยากจะไปเที่ยวที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
이번에 태국에 와서 어디로 여행 가고 싶은지 있으세요?
네, 하람카. <laughs> 저는 그 바다를 너무 좋아해서 푸켓 꼭 가보고 싶습니다. 멤버들이랑 같이.
คือฮารามบอกว่าคือชอบทะเลค่ะชอบทะเลมากๆแล้วอยากไปภูเก็ตค่ะอยากไปเที่ยวด้วยกันกับ member ทุกคนเลย
อ๋อส่วนใหญ่เขาจะชอบภูเก็ตเนาะทะเลบ้านเราสวยเนาะเราต้องเพียบ proud to present เนาะ
태국 바다 는 예뻐 요.
<laughs> เอาล่ะนะคะสำหรับคำถามที่สี่เดี๋ยวเพราะว่ามีโอกาสได้ลองอาหารไทยหรือยังอ่าถ้ายังแล้วแบบชอบอะไรมากอยากลองอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
혹시 태국 음식 먹어봤어요?
태국 음 식이요?
네.
아, 저희끼리 먹은 적은 있는데 아직 현지, 현지에서? 현지에서는 많이 안 먹어봐서 오늘 맛있는 거를 좀 먹으려고 생각 중입니다.
ค่ะ
네.
คือมาไทยรอบเนี้ยค่ะน้องยังไม่ค่อยได้กินอาหารไทยอะค่ะยังไม่ได้ทานอาหารไทยเลยก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันเนี้ยกลับไปอาจจะต้องทานอาหารไทยให้ได้ค่ะ혹시 태국 음식 먹고 싶은 거 있으세요?
아, 저희가 약간 매운 거를 좋아해서 똠양꿍 먹고 싶다고 생각합니다. 네.
น้องบอกว่าอยากทานต้มยำกุ้งค่ะ
อืมนี่นะคะก็เป็นอาหารขึ้นชื่อของบ้านเราเนาะนะคะอ่ะอยากให้สาวๆนะคะ Billlie เองเนี่ยพูดถึงซิงเกิลเพลงใหม่หน่อยที่ปล่อยออกมาให้ฟังกับเพลง A Hope Song ค่ะ
ค่ะ 새로운 곡은 어제 나왔잖아요. 일월 영일 그 어떤 노래인지 이야기해 주세요.
네, 어, 일월 영일은 또 새로운 희망을 아주 가득 담은 곡인데요. 이게 새롭게 시작하는 해인데 뭔가 조금 진행하기 아쉽고 너무 좋으면 좀 그런 마음이 들잖아요. 그럴 때 이제 일 일이 되지 않게 영을 빼고 우리 지금 이 시간을 간직하면서 더 어, 재미있는 시간들을 많이 보내자, 이렇게 좋은 희망찬 곡입니다.
ค่ะก็เป็นเพลงสำหรับความหวังครั้งใหม่ค่ะไหนๆเพลงก็ปล่อยตอนปีใหม่พอดีค่ะก็หวังว่าเพลงเนี้ยค่ะก็ตัดวันที่หนึ่งออกไปมาเริ่มต้นเริ่มต้นใหม่ด้วยกันเป็นวันที่ศูนย์นับศูนย์เลยค่ะกับ Billlie ไปด้วยกันก็หวังว่าจะสร้างความหวังให้กับทุกคนได้ค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะคะ เอาล่ะ สุดท้ายนะคะ อยากจะให้แบบฝากอะไรกับพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็ชาว Believe ชาวไทยของเราด้วย
마지막으로 한마디 부탁드립니다.
네, 션, 션카. <laughs> 네, 저희가 빌리가 처음으로 이렇게 태국에 왔는데 태국 빌리브 분들을 직접 만나게 돼서 진심으로 너무너무 기쁘고 저희가 앞으로 태국에 올 일이 자주 생겨서 콘서트도 하고 빌리브도 자주 보고 싶어요. 오늘 너무너무 감사합니다. 사랑해요. รักนะคะ
ค่ะก็
น่ารักมากๆโอเคค่ะ
ค่ะก็ได้มาเมืองไทยในครั้งนี้นะคะ ก็รู้สึกดีมากๆค่ะ แล้วก็เอ่อดีใจมากๆค่ะที่ได้เจอแฟนๆทุกคนนะคะ หวังว่าต่อไปในครั้งหน้านะคะ ก็จะได้มีคอนเสิร์ตนะคะ คอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นของตัวเองในประเทศไทยได้มาทำการแสดงคอนเสิร์ตหรือว่าได้มาเจอแฟนๆแบบนี้อีกครั้งก็หวังว่าจะได้มาบ่อยๆค่ะ แล้วก็จะได้เจอกับทุกคนอีกค่ะ วันนี้ที่มาก็ขอบคุณมากๆนะคะ
อ่าแต่ว่าตอนนี้นะคะเราจะมี Lucky Draw อ่าสำหรับสาวๆเลยทั้ง ห้า คนจะให้จับรางวัลนะคะ คนละ สอง รางวัล คนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ มีโอกาสได้ลุ้นรางวัลนั้นก็คือภาพโพลารอยด์ที่เขาเพิ่งถ่ายนะเมื่อเช้านี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครได้แล้วนะจะเป็นหมายเลขเลยสำหรับตัวเองเนาะที่นั่ง ใครได้แล้วนะคะ หลังจบงานนะคะ ให้ไปรับที่ทางด้านหน้าตรงที่ register นะคะ โต๊ะลงทะเบียนเนาะนะคะ โอเค
자, 지금 lucky draw 뽑겠습니다.
좋아요.
아, 네.
Let's go.
우!
예. 네.
โอเค แล้วเดี๋ยวจะให้น้องๆประกาศนะคะ
Yes.
เริ่มที่น้อง Siyoon ก็ได้ค่ะ
세 개. 세 개 뽑았어.
이십 번
เบอร์ยี่สิบค่ะ
เบอร์ยี่สิบนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ภาพโพลารอยด์เดี๋ยวจะรับตรงงานเลือกแล้วก็รับตรงที่ลงทะเบียนนะคะ
Congratulations.
십팔 번
เบอร์สิบแปดค่ะ
เบอร์สิบแปดอยู่ตรงไหนเอ่ย ใกล้กันอ๋อ
축하해요.
축하드려요.
เบอร์สี่สิบเจ็ดค่ะ
อยู่ไหนเอ่ยสี่สิบเจ็ด
มีไหม
โอ้
โอเค
ดีใจด้วย
รออีก
축하해요.
이십사 번.
เบอร์ยี่สิบสี่ค่ะ
축하드려요.
저는 이십오 번.
เบอร์ยี่สิบห้าค่ะ
축하해요.
축하드려요.
예. Congratulations.
다음은 이 번.
เบอร์สองค่ะ
이 번?
เบอร์สองอยู่ไหม
Congratulations.
와.
오십일 번.
เบอร์ห้าสิบเอ็ดค่ะ ห้าสิบเอ็ดอยู่ไหม โอเคค่ะ
Oh my god, Pink Princess.
ดีใจด้วยนะคะ
어, lucky.
Lucky.
Seven.
เป็นเบอร์เจ็ดค่ะ Lucky Seven
Lucky seven.
축하해.
예. <laughs> 하루 하루나 땅.
하루나카.
하루나 깡.
เบอร์สามสิบเจ็ดค่ะ สามสิบเจ็ด
아하.
축하드려요.
예. Lucky girl.
이십팔 번.
ยี่สิบแปดค่ะ อยู่ไหม
오.
축하해요.
오.
เดี๋ยวจะ
축하해 요.
หลังจบงานแล้วนะคะมารับรูปโพลารอยด์นะคะ ตรงที่โต๊ะลงทะเบียนนะ เอาล่ะนะคะสำหรับตอนนี้ก่อนที่จะเขาจะมี performance เขาด้วย เดี๋ยวจะมาโชว์ให้เราด้วยนะคะ เป็นหนึ่งเพลงแต่ตอนนี้นะคะ ขอให้โพสท่าถ่ายรูปหน่อย เดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนจะให้เก็บภาพ
자, 이 제 사진 찍겠습니다.
นะคะ
네. 네, 카메라 보세요.
พี่ๆสื่อมวลชนโอเคหรือยังคะ โอเคแล้ว ขออีกขออีก เปลี่ยนท่าได้ เปลี่ยนท่าได้โพสท่าได้
포 즈, 포즈 귀엽게 해주세요.
โบกมือ bye bye โอเคค่ะ
알겠습니 다. 감사합니 다.
โอเค หลังจากนี้นะคะเราจะเห็นน้องๆนะคะ Billlie นะคะ ก็จะได้ performance ให้เราได้ดูกันด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นก่อน performance อยากได้ยินเสียงแฟนๆหน่อยดิแบบว่าแบบกรี๊ดบอกเขาหน่อยว่าอยากเห็น ห้า สี่ สาม สอง นี่ไม่ใช่แฟนๆแค่ตรงนี้นะ เราแอบมีแฟนๆตรงนู้นด้วยนะ นี่
ค่ะ 다음 문화 준비해 주세요.
โอเคค่ะ พร้อมนะคะ